ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องครับ สิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวงมายามมัง เขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทือเดียว ผู้ใดฟังบ่ออกครับบ่ต้องแปล ครับสวัสดีครับ พี่น้องผู้รักชาติรักประชาธิปไตย ผู้ร่วมชะตากรรม ที่ต่อสู้ ที่มาชุมนุมณที่นี้และ ชมการถ่ายทอดอยู่ทางบ้าน ผมชื่อนายอดิศรเพียงเกษครับ ไม่ได้หายไปไหน ก็อยู่ที่นี่แหละ ตราบใดที่ประชาธิปไตย ยังไม่เกิดในประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเรารวมถึงกับผมด้วยจะไม่ยอมหนีไปไหน ผมกราบเรียนพี่น้องว่าการต่อสู้ของพวกเรา เดินทางมายาวนาน และยังจะต่อสู้อีกยาวนานอีกต่อไป เพราะศัตรู ไม่เปิดโอกาสรับสิ่งที่แปลกใหม่ที่ชาวโลกเขาต้องการ ท่านมาวันนี้ ท่านมาต่อสู้เพื่ออนาคตอีกสิบ ยี่สิบปีร้อยปีข้างหน้า คู่ต่อสู้ที่ชัดเจน เดี๋ยวนี้อยู่ที่ถนนราชดำเนินนอก ผมดูทีวีเมื่อกี้มีสองเครื่อง Asia Update กับ Blue Sky ผมเห็นแล้วทางโน้นมีแต่สัตว์นรกเดรัจฉานทั้งนั้นครับ ผมเรียนมาทางพระพุทธศาสนา ไอเดรัจฉานนี่คือสัตว์ที่ไม่มีเหตุผล เอาแต่อารมณ์เป็นใหญ่ จะมีกฎกติกาจะมีรัฐธรรมนูญพวกสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้ไม่สนใจ ที่ผมกล่าวว่าพวกเดรัจฉานวิชาและเดรัจฉานสุเทพมันอยู่ที่ราชดำเนิน ไอ้รัฐธรรมนูญ เราก็ต่อสู้มาโดยตลอดทั้งชีวิตของผมนี่สู้เรื่องรัฐธรรมนูญมาตลอด รัฐธรรมนูญที่ประชาชน ชาวอีสานโดยเฉพาะขอนแก่นผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พรรคประชาธิปัตย์โดยเดรัจฉานสุเทพเป็นคนและเป็นพรรคที่สนับสนุน มาวันนี้พวกเขาปฏิเสธกติกาของเขาเอง ผมจึงสมควรเรียกว่าไอ้เดรัจฉาน ก่อกวนตั้งแต่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องทั้งหลายเห็น ผมไม่เคยเห็น สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาใด ที่จะมีชื่อเสียงตกต่ำเหมือนคราวที่พรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน ก่อกวนในสภา ทุกกฎหมายจะมีการคัดค้านจากเดรัจฉานเหล่านี้ทั้งหมด สู้ในสภาไม่ได้เพราะเสียงข้างน้อย ก่อกวนวาระหนึ่งสองสามผ่านไป ยังไม่จบยังมีวาระสี่ วาระสี่ก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็รับกันเป็นลูกระนาด ท่านทั้งหลายครับสู้ไม่ได้ก็ลาออก สู้ไม่ได้ก็มาเป็นการเดินขบวนที่ยาวนานยืดเยื้อที่น่าเบื่อหน่ายที่เลวที่สุดตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมา ผมรู้จักทุกคน ผมกับสุเทพเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลกัน ตอนเป็นรัฐมนตรีไม่เห็นมันเพี้ยนขนาดนี้ มาคราวนี้มึงกินยาอะไรไอ้เทพ รักษาไม่หาย สมควรแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดไม่ต้องไปมอบตัวหรอก เพราะคุณเคยพูดว่าถ้าคุณแพ้คุณจะผูกคอตาย สำหรับผ้าขาวม้าไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวกูจะให้มึงเองวันที่ยี่สิบเจ็ด ไม่รู้จะกฎกติกา ประชาธิปไตยเขามีกฎกติกากันทั้งนั้น ทั่วโลกเขามีกฎกติกาว่าต้องเลือกตั้งอย่างไรที่อินเดีย พรรครัฐบาลแพ้พรรคฝ่ายค้านชนะ ฝ่ายรัฐบาลที่แพ้ก็โทรศัพท์ไปยินดีกับฝ่ายที่ชนะ ทุกประเทศเป็นอย่างนี้ เดโมแครตชนะ รีพับลิกันที่อเมริกาก็โทรศัพท์มายินดีด้วย Conservative กับ Labour ก็เช่นเดียวกันที่ประเทศอังกฤษมีแต่ประเทศตาแตกนี่แหละมันไม่เคยมีวัฒนธรรมประเพณีประชาธิปไตยนี่ ผมไม่รังเกียจประเทศไทยนะครับ ผมเกิดมาเป็นคนไทย ผมรัก ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชนรัก แต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้คนที่เป็นผู้แทนราษฎรมาไม่รู้กี่สมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่กระทรวงไม่รู้จักการเลือกตั้ง ขัดขวางการเลือกตั้งทุกครั้ง ท่านทั้งหลายครับผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้แทนมาเจ็ดปีแล้ว เที่ยวนี้ผมก็สมัครกับเขาก็ได้ พอได้เสร็จกลายเป็นสสโมฆะครับ วาสนาผมกับท่านวีระมุสิกพงศ์เนี่ยทำไมมันต้องมาเจอกันเรื่องโมฆะ ผมนี่เจอโมฆะมาสองครั้งแล้ว ปีสี่เก้า ศาลวินิจฉัยว่าคนไปลงเลือกตั้งหัน หันท้ายหันก้นออกมาเป็นการเลือกตั้งไม่ใช่ลับนั่นก็โมฆะ มาคราวนี้ยี่สิบแปดเขตลงคะแนนไม่ได้ กลับบอกว่าเป็นการเลือกตั้งโดยไม่ชอบ ท่านทั้งหลาย ศาลรัฐธรรมนูญหกคนคุณต้องจำคำนี้ไว้ คุณเอาสิทธิ์อะไรมาเพิกถอนสิทธิ์หรือตัดสินว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมายี่สิบล้านคนเป็นโมฆะ ผมไม่ใช่ขู่นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญท่านใดถ้าไปที่ไหน ขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ต้องขายให้มันกิน ไม่ต้องยกมือไหว้ บ้วนน้ำลายพ่นใส่มันคนละปิดปิดเดี๋ยวมันก็จมน้ำตาย เพราะมันเป็นตุลาการที่ไม่คงเส้นคงวา สิ่งที่ไม่น่ารับก็รับเข้ามา ทำให้วงการยุติธรรมเสียหายมากที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศได้วินิจฉัยตามอำเภอใจ ตัดสินเอานายกรัฐมนตรีออกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นคนที่สาม สมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นคนที่สองท่านสมัครสุนทรเวชเป็นคนที่หนึ่ง ประชาชนเลือกมาเป็นสิบยี่สิบล้านคนหกคนเก้าคนมาเอาออกอย่างนี้มันต้องเจอตีน ตบ ท่านครับเมื่อความยุติธรรมไม่มีสามัคคีไม่เกิด ท่านต้องมาชุมนุมที่นี่เพราะต้องคานอำนาจกับไอ้เทพกับไอ้เดรัจฉานสุเทพ ถ้าเราไม่มาที่นี่มันหวานหมูเลยครับ แต่คราวนี้มันหาทางชนะลำบาก มันยิ่งกว่าโจรครับ จะไปไล่จับรัฐมนตรี แล้วผู้ใดยานมึงล่ะ ใครกลัวมึงไอ้เทพ เป็นโจร คิดจะไล่จับตำรวจ นิมนต์อารัชชีมาสวดบทคาถา คนชั่วกลายเป็นคนดีในทันตา พาลาเมืองนี้ดูชอบกล โจรไล่จับตำรวจ โจรกบฏไล่จับรักษาการนายก ไล่จับรัฐมนตรี มึงคิดว่ากูยิงปืนไม่เป็นเหรอ ประกาศให้ก็ได้ มึงไม่รู้เลยว่าจาตุรนต์ฉายแสงเนี่ยมันเป็นทหารป่าเก่า อาก้าเอ็มสมกผ่านมาทั้งนั้น เลิกการกระทำเหล่านี้ท้าสุเทพกปปสจะทำเยี่ยงโจร เพราะคุณเคย ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรี ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วคุณมาประทำอย่างนี้ให้ลูกหลานเห็นและมันจะเป็นอย่างไรในประเทศนี้ครับ เลิกซาสุเทพ สู้ยังไงไม่มีทางชนะ ผมไม่เคยเห็นเสียงข้างน้อยในทั่วโลกนี้ชนะเสียงข้างมากครับ ไม่เคยเห็น ผมจึงให้กำลังใจท่านทุกครั้ง ท่านมาเหนื่อยยากมาอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขแล้วครับ แต่ท่านก็ต้องอยู่ โปรดเชื่อว่าพวกเราทุกคนยังยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับท่านไม่หนีไปไหน ไม่มีทางหนีไปไหน โดยเฉพาะวันนี้สิบเก้าพฤษภา ญาติของวีรชนเขาอยู่ข้างหลังนี่ครับ สูญเสียกันเท่าไหร่ การต่อสู้ร่วมชีวิตกันมิมีอะไรจะมาพรากพวกเราไปได้ ขอให้พวกเราอดทนครับท่านทั้งหลายครับรัฐมนตรีรองนายกต้องรักษาการต่อไป นี่ไม่ใช่เจตจำนงของคนเสื้อแดงแต่เป็นเจตจำนงยิ่งใหญ่คือเป็นเจตจำนงของรัฐธรรมนูญ เมื่อยุบสภาก็เลือกตั้งภายในหกสิบวัน นี่มันเกินหกสิบวันมาแล้ว กกต กกต ไอ้กกต มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งไม่ใช่มากีดกันการเลือกตั้ง ผมไม่อยากสร้างศัตรูหรอกครับ แต่นายสมชัยนี่ทำตัวเป็น ผู้อาวุโสสูงสุด ผมรู้จักหลายคน ท่านดอกเตอร์ประวิตรรัตนเพียรเอ่ยชื่อก็ได้ เคยเป็นสสเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วทำไมไม่มาออกความเห็นว่าการเลือกตั้งคือทางออกของประเทศ อย่าลืมความหลังสิ คุณจะไปให้เด็กเมื่อวานซืนมากลบชื่อเสียงของคุณได้อย่างไร กกตต้องจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่จัดการเลือกตั้งทุกจังหวัดให้ประชาชนไปล้อมกกตที่จังหวัดครับ ผมไม่อยากประกาศศึกกับกกต มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งก็ต้องทำ คันว่าเฮ็ดกูเฮ็ดเองแน่มึงระวังแน่ ประชาชนอยากเลือกตั้ง เพื่อต้องการหาทางออก เมื่อบริหารราชการแผ่นดินเห็นประชาชนขัดแย้งกันท่านยิ่งลักษณ์ท่านก็ต้องคืนอำนาจ จนบัดนี้ครับ ท่านยิ่งลักษณ์กลายเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ใครจะกลายไม่กลายเป็นอดีตนายกแต่ผมถือว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเป็นนายกรัฐมนตรีของประชาชนประชาธิปไตยอยู่ คุณทำร้ายทำลายผู้หญิงคนหนึ่งได้ยังไง คุณ ลืมหรือว่าประเทศนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนแรกที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดของประเทศนายกรัฐมนตรี พวกคุณไล่เข็นฆ่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตรทุกวิถีทาง นั่นก็คือคุณไล่เข็นฆ่าเพศเดียวกับแม่คุณ เพศเดียวกับย่าคุณ ผมขอประณาม จงประสบความวิบัติในทุกด้าน ผมให้กำลังใจยิ่งลักษณ์ปรบมือดังๆให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตระกูลชินวัตรกับตระกูลเพียงเกต เรารู้ว่าคิดเรื่องประชาธิปไตยเหมือนกัน ผมไม่ไปยกมือไหว้ไอ้เทพ นามสกุลเทือกสุบรรณเนี่ยผมขยะแขยง สุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนดีโดยกระทันหันครับ เป็นคนดีโดยฉับพลันได้ยังไง ไอ้เรื่องสปกเรื่องเมียเขาเรื่องเขาแพงเรื่องอะไรต่อไม่อะไรแล้วมึงดีตรงไหนล่ะไอ้เทพ พี่น้องที่เคารพ การต่อสู้โดยการนำของนปชจะต้องเดินหน้าต่อไป พวกกับผมเองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง เราพยายามที่จะจัดตั้งองค์กรมาคู่ขนานสนับสนุนกับท่านสสและคนที่รักประชาธิปไตยที่อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสาน ก็จะตั้งสหพันธ์อีสานล้านนาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยขึ้นมา คนที่นี่ขาดเราก็มาเติมให้ท่าน อาจจะชุมนุมอยู่หน้าศาลากลางใครมากรุงเทพไม่ได้ก็ชุมนุมกันทุกวันเพื่อต้องการให้ประชาธิปไตยเดินหน้าต่อไป องค์กรของประชาธิปไตยต้องเกิดขึ้นองค์กรสตรีองค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องลุกกันเป็นลุกขึ้นมาเพื่อต่อต้านนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวก ท่านครับ เสื้อแดงปฏิเสธความรุนแรง เพราะความรุนแรงไม่ก่อประโยชน์อะไรทั้งสิ้น แต่อย่าคิดนะว่า คุณรุนแรงมาผมจะยืนให้คุณยิง ขอเตือน เราจะไม่ยืนให้คุณยิงเหมือนพฤษภามีนาเมษาปีห้าสาม เราไม่ได้ท้ารบ เราไม่ได้ท้ารบกับท่าน ทหารต้องทำหน้าที่ ตำรวจต้องทำหน้าที่ ตำรวจต้องจับผู้ร้าย ไม่ใช่ให้ผู้ร้ายไปจับตำรวจ เขาพยายามจับ จับได้หลายคนแล้วครับ สมบัติธำรงธัญวงศ์ แหมบนน้นบนนี้ จับแล้วไม่มีพยานหลักฐานตอนนี้ก็ศาลก็ รับเป็นจำเลยไปแล้ว ยังไปบนอีกสมบัติทำรันธำรงธัญวงศ์เนี่ยนอกจากจับแล้วต้องถ่วงน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาให้ตายไปใส่เนี่ย เพราะคนคนนี้เป็นคนทำลายระบอบประชาธิปไตยบอกว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไม่คู่ควรกับประเทศไทย ไปลงนรก ไอ้สมบัติธำรงธัญวงศ์ คุณก็สอนหนังสือผมก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือ คุณเอาทฤษฎีไหนมาบอก เพราะฉะนั้นความเป็นอาจารย์คนสิ้นสุดไปอยู่ที่บางขวางเถิดเพื่อนรัก ชัยชนะอยู่ที่ความสามัคคีของพวกเราครับ เหนื่อยบ้างบ่นบ้างคิดไม่ตรงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่จุดใหญ่ใจความคือต้องกำจัดเสี้ยนหนามสุเทพเทือกสุบรรณออกไปจากประเทศไทย ไม่ต้องรอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดหรอกมึงอะ ไม่มีทางชนะ ถ้ามึงชนะมาตัดคอกูเนี่ย มาตัดคอหอยกูไปได้เลย ผมไม่ได้ท้าทาย คุณยืนบนหลักที่ไม่ใช่หลัก อยู่ๆจะตั้งนายกคนกลางเอามาจากไหนล่ะ พฤษภาเดือนนี้นะครับปีสามห้า ท่านจตุพรพรหมพันธ์จำลองศรีเมืองอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณร่วมต่อสู้กันวีระมุสิกพงศ์ สู้กันในเดือนพฤษภา เพื่อต้องการให้นายกรัฐมนตรีมาจากผู้แทนราษฎร ผมถามหน่อยไอ้เทพ ผมถามหน่อยสุเทพผมถามหน่อยจำลองผมถามหน่อยพรรคประชาธิปัตย์พวกคุณลืมความหลังแล้วเหรอ คุณกล้าอย่างไรที่จะเอาคนที่มาเป็นนายกโดยไม่ผ่านผู้แทนราษฎร ไม่มีทางกงจักรต้องเดินหน้าต่อไปไม่ใช่หมุนหลัง ขอแนะนำให้คุณไปตั้งประเทศอยู่เกาะตาลูเตาไป ทดลองปกครองที่ตาลูเตาดิ ว่าคุณไม่ต้องเลือกตั้งเอาแต่งตั้งเป็นหลักเนี่ย จะไปได้กี่น้ำ พรรคประชาธิปัตย์กปปส ดำรงคงอยู่ในประเทศไทยมากเท่าไหร่ ประเทศไทยตกต่ำล้าหลังที่สุด คุณทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสคุณทำให้ชาวนาไม่รับเงิน ค่า จำนำข้าว คุณทำให้ประชาชนทั่วประเทศไม่มีความหวังเรื่องรถไฟความเร็วสูงความผิดของคุณต้องประหารสิบครั้ง ผมจะมาทุกวันครับ ถ้าไม่มาวันนี้ผมก็จัดรายการตอนเก้าโมง ก็นำภาพท่านไปออกอากาศ ขอให้สมานสามัคคีกัน อย่าเอาเรื่องเล็กมาเป็นเรื่องใหญ่ครับ เอาเรื่องบ้านเมืองเอาเรื่องประชาธิปไตยเอาเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ทำไมต้องออกจากนายกรัฐมนตรี เป็นไปได้ไหมทุกคนในนี้นี่ เดินไปบ้านศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนนี่ เราก็ทำเป็นนะ ทานข้าวหรือยังครับไปถามมัน ผมสุดซื้อโอเลี้ยงมาให้ท่านครับ เราไม่ต้องไปทำร้ายอะไร แค่นี้มันก็ขี้ไม่ออกแล้วครับ ก่อนจะจบนะครับ ผมดูทีวีสองเครื่องข้างหลัง หกสิบแปดนาฬิกาทั้งเวทีอักษะและเวทีราชดำเนินนอก ลุกขึ้นเคารพธงชาติเพลงเดียวกันครับ ประเทศไทยชัยโยพร้อมกันเลยครับ อะไรเกิดขึ้นที่ประเทศนี้ ผมฝากเป็นคำถาม เพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงเดียวกันเพลงชาติเพลงเดียวกันทำไมต้องมารบราฆ่าฟันกัน คุณก็ไปเลือกตั้งสิ กลัวการเลือกตั้งแล้วตั้งพรรคทำไมยุบประชาธิปัตย์ซะซื้อปิ๊บไปคลุมหัวได้แล้ว เพลงชาติที่เหมาะสมต้องเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่พวกเผด็จการอย่างพวกคุณจะมาร้องเพลงชาติเพลงนี้ ขอให้กำลังใจทุกคนบุคลากรที่เหนื่อย และขอให้กำลังใจท่านประธานนปชคนใหม่ ท่านเลขาธิการนปชคนใหม่และกรรมการทุกท่าน ผมถามจตุพรเป็นยังไงสุขภาพ บอกว่าไอนิดหน่อย เรื่องดิ้งเรื่องดื่มเลิกแล้วปรบมือให้ประธานเราหน่อยครับ ในเมื่อประธานเลิกเลขาก็ต้องเลิก เพราะต้องรักษาสุขภาพต่อสู้ต่อไป เราห่วงหาอาทรกันครับเราเป็นญาติพี่น้องทางสายเลือดประชาธิปไตยมีความสัมพันธ์ยิ่งใหญ่กว่าพี่น้องถีบหัวยันตีนกันออก ทุกคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมจำหน้าได้หมด ผ่านฟ้าก็คนนี้ ลาดประสงค์ก็คนนี้แหละมาจองตั้งแต่บ่ายสองนู่นน่ะ ต่อไปผมอยากเสนอท่านพิธีกรคัดเลือกบุคคลที่อยู่ข้างหน้าวันละสองสามคนขึ้นมาปราศัยแทนเรา เพราะอยู่ข้างหน้ามีความรู้มหาศาล อยากให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับ ถ้าท่านทนไม่ไหวออกมาอยู่ที่นี่ครับ ที่นี่อาหารการกินพอสมควร มาชุมนุมที่นี่ไม่ผอมแน่นอน อ้วน ส้วมสุขาดีหมด และเป็นถนนที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยไม่มาวันนี้แล้วจะมาวันไหน เรื่องร้อนเป็นเรื่องธรรมดาถ้าพี่วีระการมีเงินจะติดแอร์ทั้งถนนให้ ขอความสุขสวัสดีสำหรับพี่น้องชาวเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยขอให้มีเงิน หลายๆขอให้ถือหวยถือเลขทุกผู้ทุกคน ขอให้ประชาธิปไตยจงชนะ ขอให้เผด็จการสุเทพเดรัจฉานสุเทพจงพินาศ ไอเดรัจฉานสุเทพจงพินาศ เดรัจฉานสุเทพจงพินาศ
ครับอดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ People Channel ครับปรบมือดังๆให้กับอดิศรเพียงเกษอีกครั้งนึงครับพี่น้องครับ